สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ วันนี้พี่วุฒิจะพาลุยนะคะ ไม่ใช่สาวนุ่นพาลุยนะคะ พี่วุฒิพาลุยป่านะคะ เข้ามาเอาดินนะคะ นี่เป็นป่าหญ้านะคะ ที่เขาปลูกหญ้านะ โอ้ย ยัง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  เอาเข้าไป คือใจคักแน่ ไม่ต้องเปิดประตูมาเยี่ยม แรงมาจากไหนฮะ รู้สึกว่าจะแรงเหลือเกินนะ เอาแลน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  คนคนเดียวขับรถสองคันนะคะ เป็นไปได้ไงเนี่ย ไปขับโรโบคอปมา โอ้ย มดแดงขาด ทำเป็นเหยียบ โอ๊ยหนู เอาเข้าไป เอาเข้าไป เหยียบเข้าไป รอดูว่าพี่วุฒิจะไปเลยหรือว่า จะวิ่งลงมา พี่วุฒิหนีไปก่อนเฉยเลยอ่ะทุกคน โอ้ยต้องลงไปถ่ายคลิปอ่ะ วันนี้แบบใส่กางเกงขาสั้นมาขับรถ มันแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่นะทุกคน ไม่ได้คิดว่าแบบจะได้มาขับรถไง แล้วแบบลงไปถ่ายคลิปหญ้าก็ขูดขาแบบแสบขามาก มดแดงก็กัด โอ้ยลงทุนมากนะคะ เพื่อถ่ายคลิปให้ PFC ดู ตอนนี้ก็คือแบบ ร้อนมากจ้า เหงื่อแตกเต็มเลยนะคะ โอ้ยที่จับโทรศัพท์ก็คือแบบ ไม่อำนวยสักเท่าไหร่เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่เทของเรานะคะ ในวันนี้นุ่นก็วิ่งแค่กับพี่วุฒินะคะ ส่วนพ่อก็รอดันดินอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ทุกคนทางแบบขี้เรมาก ส่วนพ่อก็ดันดินนะคะ ลูกชายลูกสะใภ้ก็ขับรถดำนะคะ ลูกชายอีกคนก็ขับแมคโครนะคะ ทุกคนถ้ากล้องมืดขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่ามันย้อนแสงอะ ไม่รู้ว่าพี่วุฒิจะเห็นว่านุ่นถ่ายคลิปหรือเปล่านะ ถ้าเห็นว่าถ่ายคลิปอะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็จะเหยียบใส่นะทุกคน มึนมาก นี่ก็5 โมงแล้วยังไม่เลิกวิ่งนะคะ แดดยังแรงอยู่เลยอ่ะอุ้ยตะวันยังอยู่แบบสูงมาก ฮ่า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  ติดซะงั้น ไม่แรงเลยอ่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ดูน้องใส่ดินดิ โคตรเยอะเลย เสียงเกียร์ถอยดังอีกแล้วโอ้ย แดดก็ร้อนนะทุกคน โอ้ เอ้าทำไมกล้องไม่โฟกัสอ่ะ แม่ครูก็มัวแต่ปั่นโซ่นะ โอ้ยแดดส่องหน้าแรงมาก แล้วดูน้องใส่ดินแบบโอ้โหเยอะสุดๆอ่ะ ตั้งลำแมคโครใหม่ ดันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> เพราะเมื่อกี้มันไม่ ยังไม่ได้ดันเลย จะรีบไปไหนอ่ะ เอ้า บ่ขึ้นเสยทุกคน <laughs> เอ้ย อย่าดันกระบะ ลงไปกำกับเองแล้วนะ ดันตรงนี้นะน้องนะ อ้าว ไปแล้ว <laughs> ใส่แบบเยอะมาก เอ้า